Horo Hiso.
กลับมาแล้วนะคะกับ Horo Hiso ในช่วงโฮโลไลฟ์ค่ะ อย่างที่โปเกริ่นไปนะคะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ว่าวันนี้ค่ะเราจะมีเรื่องราวดีๆ และเป็นสาระดีๆนะคะสำหรับคุณผู้ชมเลยสำหรับใครที่เป็นสิว เป็นฝ้าและชื่นชอบสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ รับรองว่าวันนี้มีทีเด็ดแบบเลิศเลออำเภอปากช่องเลยคนเพราะว่าอะไรเพราะวันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรตินะคะ แล้วก็ต้อนรับนะคะ คุณพิชิตชัยสังสุระ ผู้บริหารเจ้าของแบรนด์ Silkany นะคะ และร้านผ้าไหม otop 5 ดาว งานผ้าไหมไทยบ้านเขาชัยภูมิค่ะ ที่จะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ทำจากธรรมชาติพวกรังไหมค่ะ มาทำและยังถือเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกที่เรียกได้ว่าใช้แล้วผิวเราดีขึ้นแน่นอน อยากรู้แล้วสิว่ามันดีขึ้นขนาดไหน แล้วมันใช้ได้เห็นผลจริงหรือเปล่าตอนนี้เราอยู่กับเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เรียกว่าสินค้า OTOP แน่นอน 100%ถามให้เขาแนะนำตัวก่อนดีกว่านะคะ อันนี้
พิชิตชัยสังสุระครับ
ค่ะชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
มีนครับ
คุณมีนนะคะ และ
เกศสุดาต้องน้อยค่ะ
คุณพี่ชื่อนะชื่อเล่นชื่ออ้อม
ชื่ออ้อมค่ะ
วันนี้คุณมีนกับคุณอ้อมมาอันนี้คุณมีนเป็นเจ้าของนะคะแล้วก็คุณอ้อม
ครับผม
เป็นคนใช้
เป็น ทดลองใช้เป็นผู้ใช้จริงเลยอ่ะถามก่อนค่ะ
อืม
ตอนนี้พี่มีนทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้ก็พยายามที่จะชักจูงให้ประชาชนหันกลับมาเลี้ยงผ้าไหมครับผม
อ๋อ
มาปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
อืม
เพราะว่าปลูกหม่อนเลี้ยงไหมมันไม่ต้องใช้สารเคมีครับผมแล้วก็ ทำผ้าไหมไปด้วยแล้วก็ขายผ้าไหมแล้วก็พยายามจะต่อยอดจากรังไหมให้มันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงามครับผม
อื แสดงว่าตอนนี้พี่มีนก็มีทั้งขายผ้าไหมด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่ามาจากธรรมชาตินั่นคือรังไหม
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ของเรา ถามก่อนค่ะว่าทำไมเพิ่งพี่มีนถึงมาคิดริเริ่มทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้กับ Silkany เพราะว่าปกติแล้วเราก็จะเข้าใจแค่ว่าตัวรังไหมเองเราจะใช้ทำผ้าไหมไทยสวย
ใช่ครับผมเพราะว่าผมขายผ้าไหมใช่ไหมครับเพราะว่า
ๆอืม
บางทีผ้าไหมเราขายออกไปบางทีทำชุดชุดหนึ่งลูกค้าก็ซื้อไปแล้วเขาไม่กลับมาซื้ออีกเราก็เลยคิดว่าเราจะทำอะไรให้ช่วยเกษตรกรเขาให้แบบว่า ซื้อสินค้าแล้วก็เป็นสินค้าที่ขายได้เรื่อยๆ
อ๋อ
ผมก็เลยคิดค้นที่จะ รังไหมมาเอามาคิดค้นก็เลยรู้ว่ารังไหมมันมีประโยชน์ครับผมเพราะว่ามันมีโปรตีนชนิดหนึ่งที่มันไปช่วยกระตุ้นให้ผิวเราสร้างคอลลาเจนครับผม
อืม อืมต้องถามพี่มีนก่อนค่ะว่าก่อนหน้านี้ทำอะไรมาบ้างนอกก่อนจะทำเกี่ยวกับผ้าไหมหรือทำ
ใช่
Silkany อืม
ก็เป็นเกษตรกรเลี้ยงไหม
ธรรมดา
ครับผมครับผม
แล้วเห็นว่าความสำคัญของผ้าไหมหรือรังไหมมันมีประโยชน์มากๆต้องถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทราบมาว่าทำได้ไม่นานนี้เองแต่เสียงการตอบรับหรือกระแสเรียกว่าแรงมากๆเลย
ครับผม ใช่
ช่วยบอกหน่อยค่ะว่ามันแรงขนาดไหน เอาเริ่มจาก ใครได้ใช้พี่อ้อมได้ใช้
ค่ะ
พี่อ้อมใช้เป็นไงคะตอนแรก
ตอนแรกก็เป็นแพ้สิวหนอง สิวหัวหนองค่ะ
เห็นตอนแรกเชื่อใจไหมว่าแบบ Silkany มันจะใช้ได้จริง
ก็ลองทดลอง
ๆ <laughs> ทดลองเพราะหลายๆคนยังไม่เคย เรียกว่าในประเทศไทยไม่เคยนะคะ ที่มีผลิตภัณฑ์จากรังไหมมา
อื
นี่หน้าพี่จริงเหรอ
ม
ค่ะ
หู นี่อาการหนักมากเลยนะสำหรับตัวน้องอะ่ะ
นี่สุดยอดแล้วอ่ะโอ้โห
อันนี้คือเป็นสิวอักเสบ
ค่ะ
ถึงว่าขั้นรุนแรงเลย อันนี้นานหรือยังคะพี่
โอ้แพ้อย่างแรงเลยนะเนี่ย
4-5 เดือนแล้วค่ะ
4-5 เดือน
โอ้โห
ห
ตอนนี้หายหมดเลย
ู อันนี้ใช้ระยะเวลาในการกว่ามันจะหายและเป็นอย่างนี้นี่นานไหมครับพี่
เออ
ประมาณ6 เดือน 7
6 เดือน
หก
เดือน
7 เดือน
เดือนโอ้โห
หูถือว่าได้ผลมากเลยนะ
ใช
พูด่เลย อันนี้ต้องถามก่อนว่าพี่ไปรู้ได้ไงว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันมีอยู่บนประเทศไทยอย่างนี้ก่อน เพราะว่าหลายคนก็ยังคงแบบ
เออ
เอ๊ะ มันมีผลิตภัณฑ์อะไรเราก็จะคุ้นเคยกับสื่อโฆษณาต่างๆ ว่าแบบมีตัวนู้นตัวนี้ของเมืองนอกใช้ดี มีคลินิกเสริมความงามแบบนี้ทำไมถึงมาเลือกใช้
อืม
Silkany
อืม
คือน้องเขาอ่ะผม รู้จักกับน้องเขาเป็นการส่วนตัวครับผมก็เลยทำผลิตภัณฑ์ออกมาก็เห็นน้องเขาสงสารน้องใช่ก็เลย
มีปัญหา
อืม
ส่งตัวอย่างทดลองไปให้น้องเขาใช้เลยครับผมเพราะว่า
อ๋อ
น้องเขาบอกว่าตอนแรกเขาก็ไม่กล้าใช้เพราะเขาใช้อะไรก็แพ้ครับผมแล้วก็ต้องเสียเวลาเข้าหาหมอเข้าคลินิก
อ๋อ
อื
อย่างเงี้ยครับผม
อ
ม
พือเข้าคลินิกก็หายพอออกไม่เข้าก็เป็นนะครับผม
ม อ๋อ เหมือนเขาเลี้ยงค่ายอย่างนี้ใช่ไหม
โอ
ใช่
คะ อ๋อ
้
คือใช้ตัวไหม
ใช่
เดี๋ยวต้องถามก่อนค่ะว่าการผลิตภัณฑ์เนี่ย
ทำเออทำยังไง
ใช้ตัวไหนคะสำหรับตัวพี่อ้อม
ใช่เซตไอ
เซตนี้
ค่ะ
ครับผม
อ๋อเซตด้านหน้ามันมีอะไรบ้างคะ
โอ้ครบเซตเลย
มีสบู่เซรั่มกลางวัน เซรั่มเช้าแล้วเซรั่มกลางคืน
ค่ะ
ครีมกันแดดแล้วก็
อืม
อ๋อ
ครีมบำรุงตอนกลางคืน
อืม
ดูเป็นเซตง่ายๆนะ แต่มันเห็นผลแบบชัดเจนมากตอนนี้ ลองหยุดใช้ไหมคะสำหรับตัวพี่อ้อมเอง
ถือว่าใช้มาตลอดเลยเหรอ
ใช้ตลอดเลย
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้
และตัวสบู่นี่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าตัวสบู่นี่ลูกค้า
อืม
ยอดสั่งนี่เพิ่งยอดเพิ่งจะเข้าไม่กี่วันพันก้อนนี่ก็หมดแล้วครับผม
โอ
โอ้้
ย
ใช่เพราะว่าตัวสบู่คือลูกค้าของผมลูกค้าของเราอ่ะจะเป็นแบบว่าเขาจะแพ้สารสเตียรอยด์มาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เรียกว่าดีมากๆเลย อืม อืมอืม
โอ้เนี่ย
อันนี้คือขั้นตอนการทำ
ใช่
อ๋อ
อันนี้ไปคิดค้นมายังไงคะสำหรับอยู่ดีๆพอเราตัดสินใจแล้วว่า
อืม
เออ เดี๋ยวจะทำผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย เป็นเกี่ยวกับความงาม
ก็คือทางผู้ใหญ่ทางปลัดอำเภออย่างเงี้ยครับผมก็เข้ากระทรวงวิทยาศาสตร์ให้เขาช่วยคิดค้นครับผม
ค่ะ อ๋
โอ
ใช่ครับผม
เขาเรียกว่าโอท็อปจริงๆนะเพราะว่าเป็นการร่วมมือระหว่างชุมชน
อืม
ใช่
อืม
กับทางรัฐบาลแล้ว
ครับผม
อืม
มาทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมา
อืม
เรียกว่าผลิตภัณฑ์นี้น่าสนใจมากๆเลย
อืม
ต้องถามต่อค่ะว่ารบกวนบอกประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ที่มีทั้งหมดในเครือของ Silkany หน่อยว่าตัวไหนเป็นยังไงบ้างมาเริ่มตัวนี้ใกล้ตัวฮิปโปหน่อยอันนี้คืออะไรคะพี่มีน
บอดี้โลชั่นครับผม
อืมบอดี้โลชั่น
บอดี้โลชั่น ตัวนี้จะช่วยเรื่องอะไรพี่มีน
จะช่วยให้ผิวเรากระชับเต่งตึงแล้วก็ปรับผิวเราให้กระจ่างใสขึ้นครับผม
โอ้โห
จริงเหรอ
ใช่ครับผม
นั่น
ขอดมขอดมขอดม อันนี้มันมีสารสกัดตัวอะไรบ้างอะพี่มีน
ก็ สารสกัดหลักๆเลยเราก็จะใช้สารสกัดโปรตีนจากรังไหมครับผม
อืม
อ๋อน้องไหม
อุ้ยกลิ่นดีอาจารย์กลิ่นแบบแล้วปกตินะถ้าเราทาอะไรอย่างเงี้ยเป็นครีมปกติทั่วไปอาจารย์ลอง
เหรอ ไหนขอคุณแม่ดูหน่อย
อันนี้จะกันแดดด้วยนะครับ
คุณแม่ได้ค่ะ
ขอคุณแม่ดูหน่อย
จริงเหรอพี่มีนกันแดดด้วยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าใยไหมปกติจะกันแดดด้วยครับผมมีประสิทธิภาพกันแดด
อืม
เฮ้ยเอาจริงๆนะตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าปกตินะถ้าเป็นบอดี้โลชั่นน่ะมันจะมีความเหนียวและมีความหนืดของตัวครีมอยู่แล้วแต่เนี้ยมันความรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นและพอทาไปปุ๊บแบบมันซึมเร็วมาก
โอ้ หอมไหม หอมมาก อืม
แล้วมีผสมกันแดดด้วยอะมันก็เลยรู้สึกว่าพอทาแล้วมันไม่วอกมันทาได้ทั้งตัวเลย
อืม
ใช่ครับผม
อืม
หน้าทาได้ไหมอะพี่มีน
หน้าก็ทาได้ครับผม
เออ
คืออันนี้คือทั้งตัวเลยเหรอ
ทั้งตัวเลย
ใช่ครับผม
โอ
หุยเลิศอ่ะชอ้บชอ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 บ Silkany เลิศมากเลิศมากอันนี้คือมีสารกันแดดแล้วก็ทาไปเรื่อยๆก็จะผิวก็จะเริ่มกระจ่างใสมากยิ่ง
อืม
ใช่
โอ
ขึ้น
ครับผม
้
โอ้เลิศเลิศเลิศอ่ะตัวต่อมา
ดีตรงท้ายทั้งตัวเนี่ยมันดีตรงเนี้ย
พี่มีตัวต่อมา present ตัวเอกของเราก่อนสบู่
สบู่
อยู่ด้านหน้าฮิปโปขอแกะนิดนึงนะฮะบางคนแบบ
เออ
แกะมาเลยครับผม
<laughs> จะขอแกะนะฮะบอกเดี๋ยวจะกล้องวีนเรานะฮะว่าแบบอีนี่แกะทำไมอีกอะไรอย่างงี้
เออ มันต้องรู้จริงใช่ไหม
อันนี้สบู่นี้มีสารสกัดจากอะไรบ้างคะพี่มีน
สบู่
สารสกัดจากรังไหมแล้วก็น้ำสาวไหมครับผม
น้ำสาวไหม
น้ำสาวไหมมันคืออะไรพี่น้ำสาวไหมอันนี้ต้องอธิบายหน่อย
ก็คือ ปกติคนแก่คนเฒ่าคนแก่เขาจะสาวไหมใช่ไหมครับแล้วก็ที่เขาก็จะเอาน้ำที่สาวไหมอ่ะ
อ๋อ
มาล้างหน้ามาอะไรเงี้ยครับผมก็ทำให้ผิวเขาเต่งตึงแล้วก็ไม่แก่ครับผม
มาอ๋อ อ๋อคือรังไหมใช่ไหมเวลา
ดูดิ
ใช่
น้ำสาวไหมนี่คือน้ำอ๋อ
ข้างในก็จะมีรังไหมด้วยครับ
รังไหมนี้ละลายไหมพี่
อ๋อ
ไม่ละลายครับผมก็คือใช้ไปเรื่อยๆก็สามารถเอารังไหมมาขัดหน้าได้ครับผม
อ๋อ
อ๋อ
จริงเหรอแสดงว่าอันที่อยู่อย่างเงี้ยเป็นต้นเราก็สามารถเอามาขัดได้
ได้ครับผม
เหมือนกัน
อย่างเสื้อผ้าชุดผ้าไหมที่เราใส่อย่างเงี้ยมันก็จะมีสารถ้าเราใช้ผ้าไหมมันก็จะมีสารตัวหนึ่งที่แบบว่า ใช้เข้าไปเรื่อยๆแล้วผิวเราก็จะดีขึ้นอย่างไปทำปลอกหมอนทำอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
จริงเหรอ
ใช่ ใช่ครับผม
เฮ้ย อันนี้พูดเลยนะมหัศจรรย์มากงงมากเพราะว่าปกติอะ เราคือคนรุ่นใหม่
ครับ
เราก็จะไม่ค่อยใส่ผ้าไหมกันสักเท่าไหร่เราก็จะมีความแบบว่าผ้าไหมคนใส่ก็จะเริ่มกลัวว่าแบบเฮ้ยใส่แล้วแก่หรือเปล่า
อืม อื
ใส่แล้วจะเป็นอย่างไรหรือเปล่าแต่เพิ่งรู้นะว่าผ้าไหมมันมีคุณประโยชน์แบบแค่ทำมาเป็นเสื้อผ้าก็ยังแบบ
ม
มันเป็นใยธรรมชาติครับผมเพราะว่ามันจะเข้ากับผิวเราครับผม
มาถามตัวพี่อ้อมบ้างดีกว่าพี่อ้อมขาตอนแรกก่อนที่พี่เขาทดลองให้ส่งมาใช้ตัดสินใจใช้เลยไหม
เออ
ใช่เลยค่ะ
ไม่กลัวอะไรเลยเหรอพี่อ้อม อันเรื่องจริงก่อน
ลูก เป็นสิวก็
นักเออ
กลัวอยู่แล้วน่ากลัวหนักก็อยู่แล้ว
มันต้องวัดใจแล้วใช่ไหมอะไร
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ที่ทำให้หายอ่ะ
ฉันไม่กลัวอะไรหรอกอ่ะฉันก็เลย
<laughs> โอ้ดู
ค่ะ
ใช้ตอนแรกพี่อ้อมรู้สึกไงบ้างว่ามันเห็นผลไห้มคิดว่ามันจะได้ผลไหมบอกตรงๆก่อนเรื่องจริง
นี่ดิ โอ โอ้
ก็มีความหวัง
มีความหวังยังไงมันก็คนเรา
จริงเหรอ พี่อ้อมเขาเป็นคนที่แบบสู้จริงๆนะพูดสู้จริงๆนะแบบบางคนบอกว่า
พูดตรงพูดตรง
คือใช้มาหลายตัวไปเข้าคลินิกเสริมความงาม
ค่ะ
เหมือนจะดีแต่สุดท้าย
ถูกเลี้ยงไข้
<laughs> มันไม่ดีถามก่อนพี่อ้อมอาการที่เป็นสิวอักเสบเนี่ยมันเกิดมานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
กี่ปีอะครับพี่อ้อม
2 ปี
โอ้โห2 ปี
โอ้แสดงว่าพี่อ้อมก็ตะเวนหารักษาไปเรื่อยๆ
โอ้
เคยไปคลินิกเสริมความงามบทไปเท่าไหร่พี่อ้อม
หมด
สิริรวม
หมดเป็นแสน
โอ้โหย
ไม่หายหรอ
ยิงเลเซอร์ทีนึงก็8-9 พัน
โอ
หา
้
จริงเหรอพี่อ้อมตายแล้ว <laughs> ตกใจเหมือนกันนะแต่พอได้ใช้ Silkany แล้วเป็นไง
สิวยุบ
ใช้หมดไปเท่าไหร่พี่
ได้ผลลัพธ์
หมดไปเท่าไหร่
ใช้ไป 6 เซต
6 เซต
หกเซต
เซตปกตินะอันนี้บอกก่อนนะคุณผู้ชมถ้าเราไปซื้อกับทางตัวแทนจำหน่ายหรือกับคุณมีนเอง
ครับผม
ค่ะ
หรือทางบริษัทเขาเนี่ยราคาอยู่ที่490 บาท
อืม
ถูกมาก
ใช่
อันนี้ body lotion นะแต่ถ้าเป็นเซตเท่าไหร่ครับพี่
1,390ครับ
ถูกมากนะสำหรับเซต่นะมัน
ใช
ก็คือไม่ต้องไปใช้อะไรแล้วครับครบเลยครับผมทั้งกันแดดทั้งอะไรด้วยครับผม
มี คือทั้งเซตนี่คือมีครีมกันแดดแล้วก็
สบู
สบู่ล้างห่น้าครับผม
สบู่ล้างหน้าแล้วก็ทุกอย่างเนี้ย ราคา 1,390
1,390 ใช่ครับ
1,390อืม
เท่านั้นคือครบเซตใช้6เซต
ใช่ครับ
พี่มันไม่ถึงแสนเลยนะ
ใช่
หมื่นก็ไม่ถึง
เออ
เขาขอทีหนึ่ง40,000 50,000
โอ้ย
<laughs> มีรู้สึกตัวเองแล้วว่าแบบพอมาแบบทำไมเราไม่หันมามองผลิตภัณฑ์ธรรมชาติหรือไม่ถามพี่มีนก่อนแต่พี่มีนอาจจะแบบ
เออ ต้องรู้จักไวกว่านี้นะ
เขาเพิ่งผลิตหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ค่ะ
เออถ้ารู้จักไวกว่านี้ก็โอ้โหไม่ต้องหมดเงินแสนละอืม
ค่ะ
พี่อ้อมใช้ขนาดไหนถึงดีขึ้น ถึงใช้ขนาดทุกวันเลยไหม
ใช้ทุกวันเลยค่ะ
ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่
เช้าเย็น
แสดงว่าหน้าก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
เช้าก่อนนอน ดีขึ้น
แต่เราสังเกตนะดูจากหน้าคุณอ้อมและก็ดูเมื่อกี้ดูในรูปหน้าพี่อ้อมอ่ะดูผิวมันฟูขึ้นแล้วมันตื้นขึ้นเพราะปกติคนเป็นสิวอักเสบส่วนใหญ่มันจะเป็นหลุม หน้ามันจะมีปัญหาเรื่องเป็นหลุมดังนั้นนะเขาก็ต้องไปทำพวกไอออนโต้ในการเกลี่ยให้หน้ามันฟูขึ้นแต่หน้าเนี่ยมันฟูโดยธรรมชาติของมันอะเรารู้สึกว่าถ้าพี่อ้อมใช้อย่างต่อเนื่องอีกสักปีน้องว่าหน้าพี่อ้อมดีมากๆถูกรู้สึกชีวิตกลับมาเหมือนเดิม
อืม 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 เนียนเลย มั่นสาวมั่นเหมือน
เหมือนเดิม
มีคนถามพี่อ้อมว่าแบบไปทำอะไรมาไปเข้าคลินิกไหนอย่างนี้มีไหม
เดิม
มีค่ะ
พี่อ้อมบอกว่า
โอ้โห
ใช้ครีม Silkany
ซิลกันนี
เป็นไง่ล่ะบอกแล้วเป็นคนบ้านๆธรรมดาไม่ปรุงแต่งฉันบอกเลยใช้ Silkany มาถามก่อนถามโปรโมชั่นสำหรับปกติเนี่ยราคาเอาซื้อแค่บอดี้โลชั่นราคาเท่าไหร่คะถ้าเราซื้อตัวเดียว
490ครับผม
490
แต่วันนี้
อืม
เนื่องจากเราคุยแล้วก็ใช้ความอ่อยในการเป็นกระเทยอ้วน แล้วก็บอกว่าพี่ขาแบบมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษให้น้องใหม่แบบนิดๆหน่อยๆวันนี้สำหรับรายการ
<laughs>
Horo Hiso เหลือเพียง
299ครับ
โอ้ย
299เธอแล้วมันดีมากฉันพูดเลยผิวฉันเนียนแล้วก็สดชื่นแล้วก็ชุ่มฉ่ำและที่สำคัญนะบอกก่อนเลยว่าอันเนี้ยเฉพาะรายการ Horo Hiso เท่านั้นนะราคา299 บาทจากปกติ490 บาท
ครับ
ซื้อไปแล้วผลิตภัณฑ์นี้มีอย.
มีทุกอย่างพร้อมครับผมผ่านมาตรฐาน
พร้อม เรียกว่า มาตรฐานเรียกว่า
ครับ
ในชัยภูมินางคืออันดับหนึ่งในชัยภูมิฉันขอ้พูดตรงนี้เพราะเรื่องผ้าไหมนี่เขาก็ดังแล้วนะเพราะว่าเป็นสินค้าโอท็อป5ดาว
โอ
ครับผม
และมาเป็นตัว Silkany อีกพูดเลยว่าดีเยี่ยมประเสริฐสีมากแน่นอนว่าสำหรับใครที่อยากจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลนะจ๊ะหรืออยากจะพูดคุยกับเราในรายการสามารถโทรมาได้เลยเพราะว่าเราจะพูดให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Silkany ทั้งหมดเลยนะจ๊ะเอามาพูดถึงเรื่องของ Silkany ต่อดีกว่า นอกจากเมื่อกี้สบู่แล้วตัวเอกของเราเพราะใช้สบู่นี่ใช้ได้นานเท่าไหร่พี่
เดือนกว่าครับผม
อุ้ยจริงเหรอ
ถึงมันก้อนเล็กแต่ว่ามันใช้ได้นานครับผม
โห
นี่ปกติฉันใช้สบู่ธรรมดาซื้อก้อนละ55 บาทก็ได้ดีนะฉันใช้3 วันหมดนะเพราะละลายน้ำ <laughs> ละลายน้ำมาตลอด
โอ้โห
แต่นี่ใช้เป็นเดือนน่ะ
ใช่
เรียกว่าเทียบกับเคาน์เตอร์แบรนด์ได้เลยนะเอาจริงๆแล้วสำหรับ
อื ม
ราคาสบู่เท่าไหร่ครับพี่
ราคาสบู่มีขายอยู่290 บาทครับแยกออกมา
ถูกมาก
อ๋อทั้งตั้งหากอีกอื
ครับผม
ต่างหาก
ครับผม
ม
อ่ะมาตัวต่อมานอกจากสบู่แล้วพอเราใช้สบู่เสร็จ
ก็มีเซรั่มครับผม
พรีเซนเซรั่มตัวไหนคะตัวมีตัวไหน
เซรั่ม
ตัวสีอะไรเอ่ยี
ม ตัวใสที่จะเป็นเซรั่มเช้าครับผม
ใส่ กับตอนเช้า
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราหยิบมาก่อนนะอึ๊บ
อืมเซรั่มชาเซรั่มเซรั่ม
อึ๊บ อึ๊บนี่อันนี้ตัวนี้ป่ะคะใช่ไหม
ตอนนี้กลางคืน
อืม
อ๋อนี่ทาก่อนนอนอ่ะมาเริ่มตัวก่อนนอนก่อนเพราะคนชอบนอนนะคะ <laughs> คนได้ทำไมชอบนอนตัวนี้คือช่วยเรื่องอะไรคะพี่
ฝ้ากระจุดด่างดำครับผม
อันนี้มันเป็นสารสกัดจากอะไรเอ่ย
ก็คือ รังไหมเหมือนกันครับผมแล้วก็มีสารสกัดทับทิมชะเอมแล้วก็รังไหมครับผมทุกอย่างธรรมชาติหมดครับ
เฮ้ย มหัศจรรย์เอาจริงๆปกตินะก็จะต้องมีมันมีไฮโดรโซเดียมมันจะมีนู่นนี่ภาษาอังกฤษเยอะแยะมากมายนี่ภาษาไทยบ้านๆมีทับทิมมีชะเอมและลังไหม
โอ้โห เออ เออ เออที่เรา
ครับผม
ไอตัวนี้จะ
คุ้นกันหมดเลย
อันนี้ตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรคะพี่
เซรั่มก็จะช่วยเรื่อง ฝ้ากระครับผม
โอ้ย
แล้วก็ริ้วรอยถ้าใช้ไปเรื่อยๆริ้วรอยช่วยเรื่องริ้วรอย
ไม่รอ
โอ
ด้วยครับผมใช่
จุดด่างดำ
้ ไม่น่าเชื่อนะของคนไทยแท้ๆเลยนะเนี่ย
ฝ้ากระนี้ต้องถามก่อนค่ะว่าใช้ เท่าไหร่ถึงจะรู้สึกว่ามันจางลง โดยพื้นฐาน
ก็ ลูกค้าส่วนมากบางคนเซตแรกเขาก็เห็นผลกลับมาซื้ออีกแล้วครับผม
โอ้โ
จริง
ขึ้นอยู่กับ
ห
เหรอ
สภาพผิวเราครับผม ใช่
โอ
เห็นว่าตอน้นี้ผลิตไม่ทันกันเลย
ใช่ครับผม
เอาแล้ว
ยอดจองตอนนี้เท่าไหร่คะ
ยอดตอนนี้ติดลบอยู่ครับผมเพราะผลิตไม่ทัน
ผลิตไม่ทันคนสั่งเยอะติดลบนี่คือคนสั่งเยอะ
ครับผม
ตอนนี้นะตอนแรกฉันมองว่าเดี๋ยวฉันจะซื้อไปสักเซตหนึ่งแล้วก็มองกับอาจารย์อาจารย์ก็จะจ้องทุกคนก็จ้องตายแล้วเพราะตอนนี้ผลิตไม่ทันจริงๆ
โอ้โห โอ้โห
ตอนนี้ก็ไปแย่งจากตัวแทนมาเอามาโชว์
โอ้โ
เอาไปโชว์
<laughs> วัน
ห
ตายแล้วฉันก็ต้องคืนตัวแทนเขานะเอาอย่าง
ผมว่าโอ้โหอันเนี้ยเปิด
นี้ก่อน
AAC ด้วยโอ้โห
ใช่ครับผม
เฮ้ยอาจารย์เพราะกลิ่นนะที่ดมอาจารย์ปกติแล้วว่าถ้าเราใช้ counter brand ปกติทั่วไปมันจะมีส่วนผสมของน้ำหอม
จ๋า อืม เอาแล้ว
ครับผม
แต่เนี้ยไม่มีเลยใช่ไหม
ใช่เป็นกลิ่นไหมธรรมชาติครับผม
เนี่ยแหละ
หอมมากอาจารย์ลองดมอาจารย์
ไหน
ฉันตอนนี้ฉัน happy มากคุณแม่พูดเลยตอนนี้โทรมาได้นะ 029486443สำหรับใครที่มีปัญหาอย่างพี่อ้อมว่าเป็นสิวอักเสบอย่างเงี้ยลองใช้
คุณแม่ โอ้โห เออ กิน กินดีมาก
อ่ะมาดูตัวต่อมา
อืม
อันนี้คือเซรั่มตัวเช้า
ใช่ครับผม
มีส่วนสารสกัดจาก
รังไหมครับผม
รังไหมเหมือนกันพี่ฝากหน่อยนิดนึงสำหรับเรื่องผลิตภัณฑ์ของ
แม่ โอ้
Silkany เพราะตอนนี้เวลาของเราหมดละ
ใกล้หมดแล้วอืม
ถูกต้องนะจ๊ะอ่ะฝากหน่อย ตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับรายการเรา Horo Hiso สำหรับ Silkany เอง ในราคาอ่ะบอดี้โลชั่นเฉพาะบอดี้โลชั่นนะ วันนี้ที่เราจัดโปรโมชั่นนะบอดี้โลชั่นปกติในราคา
490ครับผม
และวันนี้ถ้าใครสั่งซื้อกับรายการ Horo Hiso เหลือเพียง
299 บาท
โอ้โห
บอกเขาว่ามาจากรายการ Horo Hiso และขอสั่งนี่โปรโมชั่นของรายการ Horo Hiso คุณจะได้ราคา 299 บาท ตัวนี้มีสารกันแดดด้วยนะที่สำคัญทาแล้วผิวเนียนกระจ่างใส
อืม
ทาอย่างต่อเนื่องที่สำคัญ แต่ถ้าใครอยากจะเห็นผลชัดเจน สั่งเป็นเซตในราคา 1,399 เอ้ย90 บาท ดูหน้าพี่เขาเป็นตัวอย่างนะคะ
เออหายเลย
หน้าพี่อ้อม พูดเลยเมื่อสมัยก่อนหน้าปุพังมากพี่หน้าสันตโล แต่นี่หน้าดีเวอร์วังอลังเล่พูดเลยเก๋กาบ
เออ
แต่ตอนนี้ต้องโทรสั่งแต่ยังไม่ได้สินค้านะ เพราะว่าตอนนี้ผลิตไม่ทัน
โอ้โห
พี่มีนบอกว่าผลิตไม่ทันจริง ๆ นะเจ้าค่ะ ก็โทรไปสั่งได้แล้วก็เบอร์ติดต่อข้างล่างนี้อ่ะก่อนจากกันไปในวันนี้ นี่ผลิตภัณฑ์นี้ให้พี่มีนฝากนิดนึงนิดเดียวสั้นๆ อยากให้พี่มีนฝากนิดนึงเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ หรือการใช้สินค้าโอท็อปเพราะตอนนี้คนไทยไม่ค่อยมั่นใจเรื่องผลิตภัณฑ์โอท็อปเลย
เออฝากเลยครับ
คือสินค้า อะไรก็ช่างที่เป็นจากทำจากธรรมชาติอ่ะ
อืม
มันดีกว่าตัวเราอยู่แล้วครับผม
ใช
เรามาใช้ของธรรมชาติดีกว่าครับ
่ แล้วก็รับตัวแทนด้วยใช่ไหมครับโอ
ใช่ครับผม
เบอร์ติดต่อข้างล่างนี้สามารถแคปหน้าจอด้านล่างได้เลยนะคะ
้ จดไปเลยใช่ครับ
ที่หมายเลข 155399 นะจ๊ะ Facebook Silkany และ Line @Silkany นี่คือ Official ของเรา วันนี้ก่อนจากกันไปนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นบริษัททีวีเดเล็กจำกัดมหาชน คุณลดารติรจนากุลประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์รายการ Horo Hiso คุณอธิพัฒน์ทิถาพัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัทโอแฟงจำกัด กรรมการที่ปรึกษาด้านประชาสัมพันธ์รายการ Horo Hiso แล้วกลับมาพบกันใหม่ได้นะคะ กับรายการ Horo Hiso ได้ทุกวันเวลาดีๆทางจาน PSI ช่อง 40 และสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะดูดวงสดๆกับอาจารย์มงคลให้ทำจองคิวได้ที่หมายเลขอะไรอาจารย์
0871084664 ได้เลยครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน
ค่าครู 1,000 บาทนะครับ
ถูกต้องแล้ววันนี้ต้องขอบคุณคุณมีและคุณอ้อมนะคะ ที่สละเวลามากับพวกเรานะคะ
ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมนะ Silkany นะ
ขอบคุณครับ
เก๋กราบจริง ๆ วันนี้เราลาพร้อมกับ Silkany และเจอกันใหม่ในคราวหน้าดูซิว่าจะมีเซเลบคนไหนมาในรายการอีกหรือเปล่า เจอกันใหม่จ้าวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะรถจริงต้องใช้เด้อ
สวัสดีครับ
Horo Hiso.